ใช่ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลย
อ่ะ
เรื่องราวของราคายางพารา นี่
ในหัวหรือเปล่าคะ
ในหัวในหัวในหัว
ในหัวเป็นในหัวหรือเปล่า
แหมตอนนี้พี่น้องชาวใต้นี่บอกเลยว่า
แหม ยิ้มเลย
ตบกระเป๋าหน่อยแม่
<laughs> ค่ะ
ยางพาราตอนนี้ห้ากิโลกรัมละ เก้าสิบบาทแล้วน้องกิฟต์ครับต้องบอกว่าเป็นราคาที่พุ่งสูงขึ้นนะฮะสูงขึ้นสูงสุดในรอบ
ใช่ค่ะ
เจ็ด ปี ตอกย้ำการดำเนินงานนะฮะการบริหารงานของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งสามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางกว่า
อืม
สองจุดสี่ หมื่นล้านบาทเลยนะคะคุณผู้ชมเยอะมากๆซึ่งเมื่อวันเมื่อวานนี้นะคะนางสาวอัยรินทร์พันฤทธิ์โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ราคายางพาราในปัจจุบันที่ดีดตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยล่าสุดเนี่ยราคาของยางที่ซื้อผ่านสำนักงานตลาดกลางยางพาราของการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทเนี่ย
ครับ ครับ
พุ่งทะลุ เก้าสิบ บาทไปแล้วนะคะซึ่งราคาซื้อขายยางเป็นลักษณะของยางแผ่นรมควันเนี่ย
อืม ครับ
จะอยู่ที่ เก้าสิบจุดศูนย์เก้า บาทต่อกิโลซึ่งถือว่าสูงสุดในรอบเจ็ดปีเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็คาดว่าจะยังคงอยู่ในทิศทางที่เป็นขาขึ้นแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะก็ได้มีการสั่งกำชับไปที่ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยด้วย
อืม ครับ ใช่ให้มุ่งเน้นเลยนะฮะดำเนินงานสนับสนุนให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกยางพารานะครับนอกเหนือจากการผลิตยางธรรมชาติผลิตไม้ยางพาราแล้วเนี่ยก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรครับผ่านกระบวนการการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตด้วยนะฮะเพื่อเป็นการยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้สูงขึ้นควบคู่ไปกับการรับผิดชอบต่อสังคมและก็สิ่งแวดล้อมครับถือว่าเป็นฐานการดูดซับก๊าซเรือนกระจกในภาคการเกษตรด้วยนะฮะก็เป็นการบรรลุเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดไว้ฮะตามแผนนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี
อืม
สองพันห้าสิบ นั่นเองนะฮะเพื่อให้ประเทศไทยนี่แหละอย่างที่เรามีจุดมุ่งหมายสำคัญเลยเป็นผู้นำในอาเซียนนะฮะในด้านการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศนะฮะแล้วก็บรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นี่นะฮะให้ได้ภายในปี
ค่ะ อืม
สองพันหกสิบห้า
ใช่ค่ะซึ่งยางพารานะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นไม้ยืนต้นเนาะแล้วก็สามารถที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะคะจึงเป็นแนวทางอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรจากการขายคาร์บอนเครดิตในสวนยางนี่แหละซึ่งถ้าหากคำนวณจากพื้นที่สวนยางในประเทศไทยนะคะที่มีการขึ้นทะเบียนเอาไว้เนี่ยก็มีทั้งหมด ยี่สิบ ล้านไร่
อืม
สามารถที่จะช่วยกักเก็บคาร์บอน ก๊าซคาร์บอนเนี่ยนะคะได้ประมาณ
ครับ
แปดสิบ ล้านตันเลยทีเดียวนะรวม
เยอะมากเลยเนาะ
ใช่แล้วถ้าคิดเป็นรายได้นะคะคุณผู้ชมคะในการขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็จะรวมมูลค่ากว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทโอ้เยอะมากๆนะ
โอ้โห คือต้องบอกเลยนะโดยสรุปเลยเนี่ยเขาบอกว่าราคายางณวันนี้เลยนะณวันนี้เนี่ยเป็นราคายางที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ
อืม ใช่
เจ็ด ปีนะครับถือว่าเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะฮะที่ต้องบอกว่าตั้งมั่นเลยลดการนำเข้ายางเถื่อน
ค่ะ อ่าถูกต้อง
อันดับแรกนะฮะแล้วก็ทำให้ราคายางในประเทศเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นในรอบ
ค่ะ
หก เดือนเกิดเป็นรูปธรรมครับภายใต้นโยบายหลักคือเกษตรกรต้องอยู่ดีกินดี
อืม
สินค้าเกษตรต้องมีมูลค่าสูงขึ้นและที่สำคัญทรัพยากรเกษตรต้องยั่งยืนด้วย
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นการขับเคลื่อนของภาคเกษตรกรที่ก่อนหน้านี้เนี่ยราคายางค่อนข้างตกต่ำนะคะทีนี้ก็มีการมาช่วยเหลือแล้วก็เพิ่มสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวสวนยางนะคะได้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ครับ อืม